สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดลาบปูแล้วค่ะพี่น้อง นี่น้ำปูเฮาเคี่ยวอยู่จ้า นี่ค่ะ ได้เนื้อปูแล้วจ้า ค่ะ แล้วเฮาก็ใส่พริกเลยเนาะจ้าพี่น้อง เฮ็ดลาบปูแล้วจ้ามื้อนี้ ใส่เป็นพริกแกงเลยค่ะ ลาบก็สิบ่คือกันเนาะค่ะ แต่ละทางจังหวัดนะคะ บ้านเฮาลาบจั่งซี้จ้ะ อันนี้ก็คือต้นหอมกะผักกะแยงค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ ข้าวคั่วจ้ะ ใส่ข้าวคั่วเลยค่ะ ใส่เป็นพริกแกงก็ใส่ข้าวคั่วเลยค่ะ ใส่ผงชูรสลงไปจ้า น้ำปลาแดกเฮาสิบ่ใส่เบิดแล้วค่ะ เติมไปเรื่อยๆค่ะ เฮาก็สิใส่ผักกะแยงกับต้นหอมค่ะ ลาบปูจ้ามื้อนี้ เตรียมกับข้าวเหมือนเดิมค่ะ ลาบปูแซ่บๆเลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้ หอมผักกะแยงแล้วจ้ะ กับต้นหอม ให้มันสุกจักหน่อย สองซิมเบิ่งเนาะพี่น้อง รสชาติได้บ่ บ่ทันได้เติมน้ำปลาแล้วจ้ะ เฮาใส่แต่ปลาแดก เติมน้ำปลานิดนึงจ้ะ จืดไปนิดนึงจ้ะ มีหยังหลายดอกค่ะมื้อนี้ เฮ็ดลาบปูค่ะ ในกระทะนี่ก็สิทอดหมูกรอบไปนำค่ะ เฮ็ดแคบหมูจ้ะ จ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดแก๊สเนาะค่ะ หอมๆจ้ะ ซิมมันกัน ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกแกง พริกแกงแบบเฮาตำหยาบๆ นะคะ แซ่บ หอมเผ็ดพอดีเลยจ้ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง ลาบปู นัวๆ เลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาเด้อจ้ะ มากินข้าวนำกันพี่น้อง ลาบปูแซ่บๆ จ้ะมื้อนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า หาข้าวกินเนาะค่ะพี่น้องจ้า ผู้ใดบ่ทันกินข้าวมาเด้อค่ะ มากินนำกัน ลาบปู ถ้วยบักใหญ่พู้นล่ะจ้ะ หาข้าวออกเลยนะคะพี่น้องจ้า ปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเฮ็ดกับข้าวอีกต่อไปจ้ะ มื้อรุ่น